ชายคนหนึ่ง ชาวจังหวัดอุทัย เชื่อว่าตัวเองถูกผีปอบตามรังควานเอาชีวิตแทบไม่รอดจึงต้องพึ่งไสยศาสตร์ให้หมอมาทำพิธีขับไล่ผีปอบ ชายคนนี้อายุประมาณ 44 ปี ชาวบ้านที่ตำบลวังหินบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ตั้งจิตภาวนาแน่วแน่ เพื่อให้หมอหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าสำนักอาจารย์ปู่เจ้าสมิงพราย ในตำบลเขากวางอำเภอหนองฉาง ทำพิธีอาบน้ำมนต์เพื่อขับไล่ผีปอบ โดยระหว่างทำพิธีปรากฏว่าชายคนนี้หมดสติ นอนเหยียดยาวบนพื้นไปชั่วขณะหนึ่งก่อนฟื้นขึ้นมา และพูดจาด้วยท่าทางแบบงงๆ แต่ก็ไม่นานนักกลับมามีสติ พูดคุยโต้ตอบได้ปกติสร้างความประหลาดใจให้กับตัวเขาเองและพี่ๆน้องๆที่มาด้วยกันเป็นอย่างมาก ชายอายุ 46 ปี พี่ชายของชายอายุ 44 เล่าว่า ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาตนและน้องๆพากันไปอาศัยอยู่บ้านน้องชายอีกคนหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ สังเกตถึงความผิดปกติ เริ่มจากภรรยาน้องชายอีกคนที่ไปอาศัยอยู่ด้วยกันไม่ยอมพูดจา เปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่นานนักก็หมดสตินอนแน่นิ่งเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ จึงเชื่อกันว่าถูกผีปอบเข้าสิงและพรากชีวิต โดยภาษาชาวบ้านเรียกว่าผีปอบกินตาย หรือบางทีเรียกว่านอนไหลตาย จากเหตุการณ์สูญเสียผ่านไปไม่กี่วันต่อมากลางดึกทุกคืน ตนกับน้องชายคนที่ทำพิธีไล่ปอบ มักจะได้ยินสุนัขเห่าหอนคล้ายกลัวอะไรบางอย่าง ซึ่งมั่นใจว่าต้องเป็นผีปอบแน่นอน โดยขณะที่สุนัขเห่าน้องชายพลั้งปากท้าทายไปว่า ถ้าเป็นผีปอบบ้านหนองเข้จริงมากินเลย จากวันนั้นทั้งคู่พากันย้ายกลับมาอยู่บ้านตัวเองในตำบลวังหิน อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี แต่แล้วน้องชายก็มีอาการแปลกๆ ทำอย่างไรก็ไม่หาย สุดท้ายจึงต้องนำตัวมาให้หมอทำพิธีปัดไล่รังควาน เพราะเชื่อว่าวิญญาณของผีปอบตามมาเข้าสิง เพื่อจะมากินตับไตไส้พุง ทำให้สติเลอะเลือน ไม่เป็นอันกินอันนอน เรื่องเล่าก็จบเพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ